มาช่วยดูความต่างหน่อยค่ะ นี่คือของหวานร้านหรูที่ดังในจังหวัดน่าน แต่ไอซ์จ่ายไปแค่หลักสิบเองทุกคน อย่างกานิตงกานิต้าอันนี้ก็มานะคะ ปกติเคยได้ยินแต่ใน MasterChef วันนี้ไอซ์จะได้ลองของจริงแล้ว วันนี้ไอซ์มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านโกโก้วัลเล่คาเฟ่ร้านดังขวัญใจนักท่องเที่ยวในอำเภอปัวจังหวัดน่าน ร้านนี้ไปครั้งเดียวไม่เคยพอนี่เรื่องจริง ก็ดูเมนูเขาสิคะมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย ไปครั้งแรกเขาสั่งเมนูแบบ basic ก่อน เริ่มด้วยเมนูแนะนำ white choc strawberry cream cheese ขึ้นชื่อเรื่องโกโก้เพราะว่าปลูกโกโก้เอง โกโก้ปั่นหน่อยเป็นไง ตามด้วยของหวาน basic อย่าง honey toast ผลไม้ วันนั้นที่ชอบที่สุดคือไอติมวานิลาที่อยู่ในเมนู honey toast ผลไม้ค่ะ ตัว white choc ถ้าเกิดว่าใครชอบกินช็อกโกแลตหรือว่าชอบรสหวานมากๆเนี่ยก็อาจจะถูกจริตค่ะ เอไอเพิ่งมาเห็น white choc ของจริงกับรูปอะส่วนโกโก้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบโกโก้แบบอ่อนๆ อันนี้ก็น่าจะชอบค่ะ มาค่ะวันที่ 2 จะสั่งแต่เมนูที่อยากกินเท่านั้น ไม่อิงจากเมนูแนะนำมีแต่ของอร่อยจะบอกวันนี้เปิดด้วยช็อกโกแลตลาวาจะบอกว่าเค้กช็อกโกแลตอร่อยมากทุกคน เนื้อนุ่มเวลาเราตักเข้าไปแล้วเนี่ยลาวาจะไหลออกมา อันนี้ต้องสั่งไปกี่ครั้งก็คือต้องสั่งนะคะ เนื้อเค้กเขาจะมีความเข้ม แล้วสิ่งที่เลิศคือไอติมวานิลาของร้านเนี้ยอร่อยมาก แล้วยิ่งกินกับผลไม้ตัดรสกันนะโอทุกคนอันนี้เข้ากันสุดๆ ตามด้วย mango ice crepe บอกเลยว่าเมนูนี้คือที่สุดของคลิปนี้ที่ไอซ์ยกให้ว่าอร่อยที่สุด แล้วเป็นเมนูที่ไม่รู้จะไปหากินที่ไหนนอกจากร้านนี้อะไรเงี้ย เคยกินร้านนี้แล้วแบบโอ้รสชาติโคตรอร่อย สดชื่นสุดๆนะคะ แต่เมนูนี้เป็นเมนูเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ เอาจริงตอนไปร้านนี้ครั้งที่ 3 ที่ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งอะไอก็ request เมนูนี้เมนูแรกนะ แต่ร้านบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้ามะม่วงอะไรเงี้ยต้องรอหน้าร้อนนะทุกคน มาแล้วค่ะโกโก้กานิต้ากินครั้งแรก feel แบบเอ๊ะ น้ำแข็งใสหรือเปล่านะ ก็ไม่เชิง เมนูนี้กินแล้วสนุกค่ะ วันนี้พาครอบครัวมากินนะคะ น้องชายสั่งเมนูโกโก้มิ้นท์ข้างบนมีบราวนี่ด้วยบราวนี่อร่อยมาก ส่วนรสชาติน้ำโกโก้เขาก็จะอ่อนๆ ส่วนมิ้นท์เนี่ยอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ วันใช้สิทธิ์คนละครึ่งแอบ fail นิดนึงนะสารภาพตามตรง 1เสียดายที่ที่บ้านไม่ได้กินเครปมะม่วง 2เจ้าตัวช็อกโกแลตลาวาไอรู้สึกว่ามันดูมินิกว่าครั้งแรกที่ไอเคยกินนะทุกคน หรือว่าอันนี้ไอคิดไปเองไม่แน่ใจค่ะ วันนี้เราได้ลองเมนูพิเศษโกโก้ไอศครีม homemade เสิร์ฟพร้อมซอสมะไฟจีน เป็นรสชาติแปลกใหม่แต่อร่อยมากค่ะ คิดว่าเมนูนี้ผู้สูงอายุน่าจะชอบนะ ใครมีแผนมาเที่ยวน่านหรือว่าอยู่น่านอยู่แล้ว อยากใช้สิทธิ์คนละครึ่งกินเมนูของหวานแบบนี้ ในราคาหลักสิบไอมองว่าร้านโกโก้วัลเล่เป็นตัวเลือกที่น่ามาเลยละค่ะ